ก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคน ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง THETOKPIK นะครับ วันนี้ผมก็จะมี 2 อันดับบัคนะ ต่อไปนี้ผมก็จะกลับมาทำคลิปดีๆ แล้วก็ตอนนี้ช่วงเปิดเทอมเนาะอะไรหลายๆอย่างก็ยุ่งยากนิดนึง ก็ขอโทษด้วยก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยว่าจะเป็นไงหรืออะไรก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมล่ะทุกคน วันนี้มี แค่2อันดับบัคก็อย่าเพิ่ง เลิกดูผมกันล่ะ เดี๋ยวก็จะมี5อันดับบัค3อันดับบัคก็เดี๋ยวเราไปรับชมมาเลย อันดับแรกจะเป็นยังไงโกงไหมเกรียนไหมหรือว่าธรรมดา เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับทุกคนไป
ก็มาอยู่ของจุดที่1กันนะครับทุกคน ก็จุดที่1อันนี้ก็อยู่ใน แมปใหม่นะที่ขึ้นบนเนี่ยทุกคนอยู่ใน สนามแข่งรถยนต์ให้ทุกคนทำตามผมนะขึ้นมาบนนี้นะให้ทุกคน วิ่ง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 แล้วก็โดดกระโดดกระโดดกระโดด ก็ระวังร่วงไปด้วยนะครับทุกคนถ้ากลัวร่วงก็กดสโคปกดกระโดดเอ้ยจะร่วง <laughs> จะร่วงเฮ้ยอย่าร่วงอย่าร่วงกดกดกด กดกดกดเอ้ยจะร่วงเอ้ย โดดกดกระโดดกระโดด กดกระโดดไม่กล้า <coughs> ไม่กล้ากระโดดเลย กระโดดกระโดด กระโดด <laughs> ตกเฉยทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปลองอีกรอบหนึ่งกันนะครับทุกคนว่าจะเป็นไง ก็ขึ้นบนนี้เหมือนตามผมเนี่ยขึ้นล้อมาแล้วก็กดวิ่งเฮ้ยจะร่วง กด ปั๊มยาไม่ต้องปั๊มแล้วกดวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็กดกระโดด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 เฮ้ยมุมดีวะกดกระโดดแล้วก็สโคป สโคปกระโดดแล้วก็ขึ้นไปนะทุกคนก็ถือว่าเกรียนอยู่นะครับทุกคนก็ยิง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  ปิ้ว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 อะไรเนี่ยนะครับทุกคน สามารถนอนได้ครับแบบ มาซุ่มหรือแถวนี้หรือว่าแอบตรงนี้ก็ได้ครับทุกคนถือว่าธรรมดานะอันเนี้ยผมก็หามาได้เท่านี้จริงๆทุกคนก็สำหรับผมก็ ทำเพื่อคุณดูนะผมก็ทำได้ทุกอย่างเลยก็ นี่ครับทุกคนก็สามารถแอบได้อะไรได้ก็ถือว่าโกงนิดๆสำหรับ GM ที่ให้มาแบบใหม่นะก็ลงง่ายๆเลยก็กระโดดเลย ก็เป็นไงกันบ้างของจุดที่1ก็ถือว่าธรรมดาครับก็เดี๋ยวไปดูจุดที่2กันเป็นจุดที่โกงนิดๆนะครับทุกคนถือว่าเกรียนอยู่ที่เดียวกันนี่แหละแต่คนละอย่างกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไป ว่าจะเป็นไง ก็อยู่ของจุดที่2ครับทุกคนทุกคนต้องมีไอวอลอย่างน้อย3ลูกนะครับขั้นต่ำคือ5ลูกกันไว้นะ กันไว้เผื่อตั้งผิดอะไรพวกนี้อย่างน้อยมีสัก4ลูกก็พอแล้วครับทุกคนให้ทุกคนยืนบนนี้นะแล้วให้ทุกคนตั้งไอวอล ทำตามผมนะครับทุกคนผมอาจมือแบบไม่นิ่งมากผมก็อาจจะทำช้านิดนึง ก็ให้ทุกคน ตั้งประมาณไหนนี้ผมมือไม่นิ่งเลยดิ ให้ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้น่าจะได้โอ้ ไม่ติดอีก ประมาณนี้ได้ปะเนี่ย ได้ปะวะ ได้แหละทุกคนต้องลองดู ให้ทุกคนกระโดดขึ้นไปนะให้กระโดดขึ้นไปบนไอวอล เลยไอวอลกระโดดอีกสวย นะทุกคนมีไอวอลอีกอันหนึ่งอันเป็นอันที่4นะครับทุกคนทุกคนตั้งประมาณนี้แล้วก็ เหยียบไปนิดเหยียบไปนิดกระโดดกระโดดเข้าไปตรงที่เข็มนะเข็มเสาแล้วก็กระโดดเนี่ยเห็นไหมติดเลยทันทีโคตรเนียนเลยครับทุกคนทุกคนอาจสงสัยมันโล่งนะให้เราแอบตรงไหน ก็ไม่ยากเลยครับทุกคนก่อนอื่นเลยผมจะบอกวิธีขึ้นนะให้คนกระโดดขึ้นอันนี้นะ เห็นไหมครับทุกคนให้ทุกคนขึ้นมาตรงซีเสาเข็มนี้ที่ผมชี้เนี่ย แล้วก็แบบเนี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาก็ถึงง่ายๆนะครับมาเข้าเรื่องของเราว่าจะแอบยังไงหรือไงทุกคนก็ง่ายเลยครับทุกคน เนี่ยผมมันจะมีจุดบล็อกอยู่ตรงกลางๆนะครับทุกคนเนี่ยตรงนี้เลยจุดบั๊กเนี่ย ถือว่าเนียนนะครับทุกคนให้ทุกคนทิ้งของ พวกที่แบบเป็นพวกกระเป๋านะ ก็ทิ้งไปให้หมดเลยแบบ ให้ไม่เห็นกระเป๋าอาจจะเห็นหัวให้ทุกคนเอาหัวแบบเรียบร้อยมาแบบมาซุ่มอะไรพวกเนี้ยแบบ มาแอบมาแบบลงแรงอะไรเผื่อวงอยู่แถวนี้ไงพอดีเป๊ะเราแอบตรงนี้เฮ้ยโคตรเนียนเลยอย่างนี้อย่างนั้นก็ถือว่าเนียนนะครับสองที่ผมหามาได้ สำหรับผมที่หามาเองนะครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปที่ผมพยายามทำให้ทุกคนดูก็อย่าเพิ่งทิ้งผมกันนะถ้าผมไปทำคลิปอื่นทุกคนจะตามผมไหม ก็บางคนก็อาจจะดูไม่ถึงนี่นะก็ใครดูตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมล่ะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามและรับชมผม บ๊ายบายครับ